สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พันเอกบรรณกรวงสุวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลตรีกิจจันทรนิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการเดินทางไปเป็นประธานในพิธีมอบรถพยาบาล จากบริษัทภาคใต้อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ให้กับโรงพยาบาลพระพรหมตำบลท้ายสำเภาอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อใช้ในกิจการด้านการแพทย์ การช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่รับผิดชอบ ใช้ติดตามอาการผู้ป่วยเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียง ตลอดจนส่งตัวผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถในการรักษาพยาบาลที่สูงกว่า รวมทั้งใช้ในกิจการด้านการแพทย์อื่น ๆ ของโรงพยาบาล โดยมีนายเรืองอุไรนะคะ บุญช่วยชูพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการส่งมอบรถพยาบาลให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่รับผิดชอบไปแล้วจำนวน 4 คัน ซึ่งประกอบไปด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคูหาใต้จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลึกจังหวัดชุมพร และโรงพยาบาลควนเนียงจังหวัดสงขลา ณ โรงพยาบาลพระพรหมอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 15 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดเจ้าหน้าที่นะคะ ร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ บูรณาการการทำงานร่วมกัน เข้าดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยการนำวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝน ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่ พร้อมกับจัดส่วนล่วงหน้านะคะ เฝ้าติดตามสถานการณ์พื้นที่จังหวัดอยุธยา และเตรียมความพร้อมในด้านกำลังพลที่ตั้งหน่วยอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานี ณ แหล่งน้ำบ้านชุมหัวเด่นหมู่ 1 ตำบลห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี และพื้นที่จังหวัดอยุธยานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ